สวัสดีครับ Thai angler.tv ทีวีของนักตกปลาไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงของมุมมือใหม่กับ Thai Angler เราทำเรื่องการเหวี่ยงรอก spinning ไปแล้ว วันนี้เราก็จะมา ทำความเข้าใจเรื่องการเหวี่ยง รอก bait casting นะครับ ซึ่งรอก bait casting ที่วันนี้เอามาเนี่ยก็มีทั้งสองแบบ คือแบบรอกกลม แล้วก็แบบ รอกหยดน้ำนะครับรอก bait casting เนี่ยมันมีความแตกต่างจากรอก spinning หลายๆอย่างนะครับ คือเราจะต้อง สิ่งหนึ่งที่จะต้องเรียนรู้กับมันเนี่ยก็คือเรื่องของการ ชงหน่วง นะครับ คือรอก bait casting เลยเนี่ย ถ้าเราปรับตั้งหน่วงมันไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ปรับตั้งหน่วงมันเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับพวกรอกขวางแบบนี้ก็คืออาการที่เรียกว่าอาการสายฟู่หน่วงที่มีในระบบของรอก bait casting ก็มีเอาไว้เพื่อป้องกันการเกิดอาการสายฟู่ ระบบหน่วงเนี่ยมันทำงานยังไงบ้าง ระบบหน่วงเนี่ยก็จะมีแบบ หน่วงด้วยแรงหนีศูนย์นะครับ อันอย่าง คาลกัตตาตัวเนี้ยนะครับชิมาโน่คาลกัตตาตัวนี้ก็จะเป็น ระบบหน่วงด้วยแรงหนีศูนย์นะครับ ซึ่ง เราก็เมื่อเปิดฝา ชุดห้องขับเคลื่อนออกเนี่ย เราก็จะพบกับ ตัวชุด spool นะครับ จากชุด spool ไปก็จะเห็นนี่คือ ชุดหน่วงด้วยแรงหนีศูนย์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะเปิดจะปิดการใช้งานมันได้นะระบบ SVS System เนี่ยก็คือจะมีเม็ดหน่วงเนี่ย นะครับ หลากหลายคือ 6 ชุดนะครับ ซึ่งไอ้เม็ดพวกนี้พอมันโดนแรงหนีศูนย์ดันเนี่ยตัวมันเองมันจะดันออกมาทำงานอย่างนี้นะครับนะเมื่อ spool มันเหวี่ยงปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งออกมา แล้วจุดที่อยู่ด้านนี้ก็จะไปสัมผัสกับแหวนที่เป็น สีทองทองข้างใน นะครับ เนื้อมันก็จะมา สัมผัส อันนี้เรียกว่าหน่วงเม็ดรา หรือว่า หน่วงด้วยแรงหนีศูนย์ นะครับ อันนี้แบบหนึ่ง อันนี้คิดว่า สำหรับวันนี้นะครับ ตีสวนลมอย่างนี้ เปิด 2 เม็ดก็พอ ทีนี้นอกจาก ระบบด้วยหน่วงแรงหนีศูนย์เนี่ย ในรอก bait casting ในปัจจุบันนี้เกือบทุกตัวก็จะมีตัวตั้งคลอนตัวนี้นะครับ จุดนี้เนี่ย เราเรียกว่าตัวตั้งคลอนคลอนของอะไร นะครับถ้าเราคลายมันออก spool จะคลอน น่าจะเห็นความคลอนของมัน เมื่อยิ่งคลอนมาก ก็ มันก็จะคลายตัวดีมาก ทีนี้เราจะพยายามตั้งไม่ให้ spool มันคลอน นะครับ เราก็จะตั้งอยู่ในระดับที่ ขยับไม่กึกกัก นะครับ ก็ถือว่าแน่นดีแล้ว นะครับ แค่นี้นะครับ นี่ก็คือระยะที่เรียกว่าน่าจะพร้อมเหวี่ยง ทีนี้เนี่ยถ้าตามตำราแบบ โบราณ เราก็จะตั้ง spool คลอนเนี่ย คลายถึงระดับที่เรียกว่า ปล่อยเหยื่อตกถึงพื้น spool ต้องหยุดไหล นะครับ อันนี้คือวิธีโบราณนะครับถ้าเหยื่อตกถึงพื้น spool หยุดนะครับ ปล่อยนะครับ spool หยุด อันนี้เรียกว่าเป็นระยะที่ เหวี่ยงแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยคลอนมันจะไม่ฟู่ นะครับ การตั้งคลอนเป็นไปอย่างพอดิบพอดีมันก็ไม่ฟู่ ทีนี้มาดูในส่วนของรอกหยดน้ำกันนะครับ ในรอกของหยดน้ำเหมือนกันนะครับตัวตั้งคลอนมีนะครับ กด free spool ระยะ spool ไม่เหวี่ยง นะครับถ้าเกิดคลายออก spool คลอน นะครับ ต้องตั้งให้แบบ spool ไม่คลอน นี่ถือว่ากำลังดี นะครับ แล้วก็นอกเหนือไปจากตัวตั้งคลอนนะครับของไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะมีตัวตั้งด้วยแม่เหล็กนะครับ ว่าเราจะต้องการค่าของแม่เหล็กเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตั้งได้ตั้งแต่นี้เบาสุด นะครับปลายของเข็มนี่ชี้มาที่ อันนี้คือเบาสุดเข็มเบาสุดนะครับแล้วก็ขยับมาต้องการให้มันอยู่ที่ระดับไหนถ้ามาถึงตรงนี้ ก็หน่วงหนักสุดหน่วงหนักสุดเนี่ยในกรณีตีสวนลมอย่างวันนี้เนี่ยนะครับ มันก็อาจจะ ใช้งานได้ดีแต่ว่ามันก็จะทำให้เสียระยะออกไป ครับ เนี่ยนะครับ พอเราตั้งหน่วงมันแข็งมากเนี่ยมันก็จะเสียระยะไปเราก็จะคลายหน่วง ออกมา สักหน่อยหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้การตั้ง หน่วงแล้วนะครับเราก็จะมาดูว่า เราจะเหวี่ยงกันยังไงบ้างนะครับซึ่งวิธีการเหวี่ยงเนี่ยนะครับ ก็ คล้ายๆกับการเหวี่ยงสปินหลักการเหวี่ยงก็คือการถ่ายน้ำหนักเราจะต้องทิ้งช่วงของเหยื่อกับปลายคันนี้เอาไว้บ้างนะครับเพื่อให้มันมีการเกิดแรงเหวี่ยงนะครับ นี่คือเรื่องของแรงเหวี่ยง นะครับเมื่อเราได้ระยะ ของปลายคันกับตัว เหยื่อแล้วเราก็จะเหวี่ยง ออกไปเหยื่อก็จะออกไปในจุดที่เราต้องการนะครับ ท่วงท่าของการเหวี่ยงนะครับ อย่างเมื่อสักครู่ก็จะเป็นการเหวี่ยงแบบ overhead นะครับคือตีสูงขึ้นไปเลยนะครับ ตีขึ้นบนไปเลยนะครับคือปลายคันอยู่ข้างบนเหวี่ยงปุ๊บ นี่ overhead นะครับ ครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ side cast นะครับซึ่งก็เหมือนกันนะฮะเพราะว่า overhead ไม่ได้ overhead แล้วมันติดต้นไม้ติดอะไรเราก็จะ side cast คือการเหวี่ยงด้วยด้านข้างแทนนะครับ นะถ้าเหวี่ยงด้วยมือขวาก็ปาดคันไปด้านขวานะครับอย่างนี้นะครับ ทีนี้ในกรณีที่ข้างบนก็มีอุปสรรคข้างขวาก็มีอุปสรรค มันก็จะมีการเหวี่ยงอันหนึ่งที่เรียกว่า back cast นะครับคือเอาปลายคันเนี่ยสร้างแรงเหวี่ยงมาทางด้านขวา ทางด้านซ้ายของตัวเรานะครับ ทั้งที่ใช้มือขวาเนี่ยนะครับแต่สร้างแรงเหวี่ยงมาทางด้านซ้ายแล้วก็สลัดมันกลับเป็น back cast พวกนี้ไม่ค่อยได้ระยะ แต่ว่าทำเพื่อให้มัน สามารถเหวี่ยงออกไปได้นะครับในกรณีที่พื้นที่มันเป็นอุปสรรคนะครับ แล้วในกรณีสุดท้ายที่ทั้งบนก็ติดข้างก็ติด ทางนี้ก็ไม่สามารถเหวี่ยงได้ ก็จะเหลือเป็นวิธีสุดท้ายก็คือ pitching นะครับ pitching นี้ก็จะเหมือนกันเราไม่ได้สร้างแรงดีดด้วยคันเบ็ดนะครับ เราส่งมันออกไปพวกนี้ไม่ทำระยะเหมือนกันแต่ทำให้เหยื่อมันสามารถออกไปได้ นะครับนี่ก็เป็น pitching ครับ ครับสำหรับมุมมือใหม่ Thai Angler นะครับวันนี้ นะครับด้วยรอกเบสหยดน้ำและรอกกลมนะครับเราก็ได้เรียนรู้วิธีการใช้การเหวี่ยงมันออกไปนะครับ จำไว้ว่าสำคัญที่สุดของการใช้รอก bait casting การชงหน่วงให้สมดุลหรือ balance นะครับนั่นคือสิ่งที่จะทำให้การเหวี่ยงนั้นเป็นไปอย่างสมบูรณ์เรื่องของท่วงท่าและเรื่องของการถ่ายน้ำหนักนะครับเราไปทำหลังจากที่เรา setting เรื่องระบบหน่วงเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้มุมมือใหม่กับ Thai Angler นะครับก็คงมีเอามาฝากแต่เพียงเท่านี้ส่วนในตอนหน้ามุมมือใหม่กับ Thai Angler จะเอาหยิบยกเรื่องอะไรมาคุยกับท่านผู้ชมโปรดติดตามนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่ให้การสนับสนุนเรา Thai Angler และสำคัญที่สุดนะครับขอขอบคุณ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามรายการของเรานะครับแล้วชมกันต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ